อ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมต้อง Comic Art นะครับ วันนี้เราจะมาทำการซ่อมหนังสือกันนะครับ หนังสือที่เราอ่านทุกวันนี้มันก็ใช้ไปนานๆก็อาจจะเกิดการชำรุดนะครับ อย่างอันนี้มันแบะหน้ากลางนะครับ แล้วเราจะทำยังไงนะครับ นี่แบะซ้ายแบะขวาเลยนะฮะ อาจจะเกิดคิดว่า เอ้ย มัน มันเสียหายแล้วเราซื้อใหม่ดีกว่าหรือเปล่า เรามีตัวช่วยนะครับ อันแรกก็คืออุปกรณ์เหล่านี้ครับ หนึ่งก็คือ กาวลาเท็กซ์นะครับ หาได้ตามร้านค้าเครื่องเขียนทั่วไปนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่สองก็คือไม้จิ้มฟันที่เราใช้แค่ฟันทั่วไปนี่แหละครับ อ่า อาจจะทำมาจากไม้ไผ่นะครับ แล้วอันที่สามก็คือ อ่า ตัวหนีบ ตัวหนีบหนังสือนะครับ มีไว้สักสามอันก็กำลังดีนะครับ ใช้ตัวใหญ่ๆหน่อยครับ ขั้นแรกเราก็เปิดกาวนะครับ กาวลาเท็กซ์ที่เราใช้เนี่ยนะครับ เราใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ จิ้มลงไปที่กาวครับ จิ้มไปพอประมาณนะครับ อย่าให้เยิ้มมากนะครับ เสร็จแล้ว เราก็มาทาหน้าที่แบะนะครับ ทาไปทางตรงๆทางที่มันเป็นช่องที่มันแบะนะฮะ ทาเข้าไปลึกๆนะครับ แต่ไม่ต้องถึงว่าเออลึกมากนะครับ ทาไปเรื่อยๆนะครับ ตรงช่องที่แบะนะครับ ตรงสันหนังสือเนี่ยแหละครับ อันนี้เราก็ทาไปตั้งแต่ท้ายหนังสือยันหัวหนังสือนะครับ หัวเล่มนะครับ อย่าทามันเยอะมากนะครับ เดี๋ยวมันจะเวลาพับแล้วมันจะ กินเนื้อหนังสือเข้าไปเยอะนะฮะ อันนี้เราก็ทาไปครบทั้งเล่มแล้วนะครับ โอเค หลังจากนั้น เราใช้ตัวหนีบนะครับ ตัวหนีบนี้ใช้ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ มาหนีบที่สันหนังสือนะครับ เล่มนี้ก็ใช้ประมาณสามตัวนะครับ หนีบลงไปนะครับ เวลาหนีบก็อย่าหนีบให้มันลึกมากนะครับ เพราะเวลากาวที่เราแปะลงไปเนี่ย มันจะกินเข้าไปในตัวหนังสือในหน้ากระดาษ แล้วก็ทำให้หน้าที่มันมีตัวหนังสือนะครับ โดนบดบังนะครับ ทำให้เราอ่านไม่ได้นะครับ ติดไปแล้วนะครับ สักพักก็รอประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็ทำการเอาตัวหนีบหนังสือออกนะครับ โอเคแล้วเราก็มาดูกันนะครับว่า ในหนังสือที่เราหนีบนั้นน่ะเป็นยังไงนะครับ อ่า โอเค แน่นสนิทนะครับ แล้วก็ แทบไม่มีรอยแบะนะฮะ